ฮาเลลูยา วันนี้ดีกว่าเมื่อวาน พรุ่งนี้ดีกว่าวันนี้ ชีวิตที่ก้าวไปข้างหน้า ขึ้นไปข้างบน เช้าวันใหม่กับเวลาความชื่นชมยินดีกับพระวจนะแห่งความจริง เพื่อการเติบโตในฝ่ายวิญญาณ พัฒนาและปรับมุมมองของเราสำหรับความยิ่งใหญ่ การเกิดผล รุ่งโรจน์ และเจริญรุ่งเรือง พระวจนะแห่งความจริงในวันนี้พบกันประจำ วันเสาร์วันที่ 24 เดือนที่ 12 ในหัวข้อเรื่อง ความดีงามของพระองค์นำไปสู่การกลับใจใหม่ และพระวจนะที่จะใคร่ครวญและสามัคคีธรรม ในพระธรรม โรมบทที่ 2 ข้อที่ 3 ถึงข้อที่ 4 หรือว่าท่านประมาทพระกรุณาอันอุดม ความอดกลั้นพระทัย และความอดทนของพระองค์ โดยไม่รู้หรือว่า พระกรุณาคุณของพระเจ้านั้นมุ่งจะชักนำให้กลับใจใหม่ โรมบทที่ 2 ข้อที่ 3 ถึงข้อที่ 4 พี่น้องคะ ในพระธรรมโรมบทที่ 2 ข้อที่ 3 ถึงข้อที่ 4 เน้นย้ำถึงบางสิ่งที่ทรงพลังมากเกี่ยวกับความดีงามของพระเจ้า นั่นคือสิ่งนี้เปิดโอกาสให้กลับใจใหม่ ในพันธสัญญาเดิม การคุกคามของการพิพากษาไม่ได้ทำให้ลูกหลานของอิสราเอลกลับใจหรือเชื่อฟังพระเจ้า แต่ในพันธสัญญาใหม่ พระองค์ไม่ได้ขู่เราด้วยการพิพากษา เพราะว่าเราเป็นลูกที่เชื่อฟังพระองค์ เราได้รับการบรรยายว่าเชื่อฟังพระวจนะแห่งความจริงจากใจ ดังนั้นพระองค์จึงทรงนำเราเข้าสู่ความดีงามและความรักของพระองค์ แทนที่จะพิพากษา พระองค์ทรงสำแดงความเมตตาแก่เรา พระเจ้ารู้ว่าถ้าเราประกาศและบอกโลกเกี่ยวกับความรักและความดีงามของพระองค์ พวกเขาจะกลับใจและหันมาหาพระองค์ ในพระธรรม 2 โครินธ์บทที่ 5 ข้อที่ 18 ฉบับ NIV กล่าวว่า และสิ่งทั้งหมดนี้เกิดจากพระเจ้าผู้ทรงได้ให้เราคืนดีกับพระองค์โดยทางพระเยซูคริสต์และได้ประทานพันธกิจแห่งการคืนดีนี้แก่เรา ในคำเผยพระวจนะของโยเอลบทที่ 2 ข้อที่ 1 ถึงข้อที่ 13 และเสฟัญญาบทที่ 1 ข้อที่ 14 ถึง 15 กล่าวถึงบาปของผู้คนกำลังถูกนับเพื่อต่อต้านพวกเขา และด้วยเหตุนี้การพิพากษาจึงมาถึงพวกเขา พี่น้องคะ แต่ในสมัยของเรานั้นต่างออกไป ปัญหาความบาปได้รับการจัดการผ่านทางการเสียสละของพระเยซูเพื่อเรา ผลของการเสียสละนั้น พระเจ้าทรงให้โลกคืนดีกับพระองค์เอง พระองค์ทรงนำมนุษยชาติไปสู่สันติสุขด้วยพระองค์เอง และพี่น้องคะ บัดนี้พระองค์ได้ส่งเราเพื่อนำข่าวสารแห่งความดีงาม และความรักของพระองค์ไปยังโลก และทำให้ผู้คนกลับมาคืนดีกับพระองค์ ดังนั้นจงให้คริสต์มาสนี้มีความหมายสำหรับคนที่ยังไม่รู้จักองค์พระผู้เป็นเจ้า คุณจะพบพวกเขาที่ห้างสรรพสินค้า พวกเขาจะอยู่ที่งานครอบครัวที่คุณวางแผนจะเข้าร่วม พวกเขาจะอยู่ที่สวนสาธารณะที่คุณพาลูกๆไปเล่น คุณจะเห็นบางคนระหว่างทางกลับบ้านจากคริสตจักร ให้พวกเขารู้ว่าพระเจ้าไม่ได้กำลังลงโทษพวกเขาเนื่องจากความบาปของพวกเขา พระองค์ได้ลงโทษพระเยซูแทนพวกเขาแล้ว และถ้าพวกเขาเพียงแต่เชื่อ ชีวิตนิรันดร์และความชอบธรรมก็จะถูกมอบให้กับวิญญาณของพวกเขา ฮาเลลูยา ให้เราประกาศคำอธิษฐานด้วยความเชื่อร่วมกันนะคะ องค์พระผู้เป็นเจ้า ข้าพระองค์อธิษฐานว่า ขณะที่ลูกๆของพระองค์เผยแพร่ข่าวประเสริฐทั่วโลกในวันนี้ ความชอบธรรมจะถูกเทออกเหนือประชาชาติ ส่งผลให้วิญญาณจิตหลั่งไหลเข้ามาในแผ่นดินของพระองค์ ในพระนามของพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน พระคำของพระเจ้าหนุนใจแก่เราในเช้าวันใหม่นี้ว่า พระคุณของพระเจ้าผู้ทรงได้ให้เราคืนดีกับพระองค์โดยผ่านทางพระเยซูคริสต์ พระองค์ได้ทรงประทานพันธกิจแห่งการคืนดีนี้แก่เรา โดยไม่พิพากษา พี่น้องคะ วันนี้พระเจ้าหนุนใจให้เราที่จะมีชีวิตประกาศความรักและความดีงามกับผู้คนที่คุณจะพบเห็นในระหว่างทาง ไม่ว่าคุณอยู่ที่ไหนในขณะนี้ หากคุณได้พบผู้คนที่ไม่รู้จักความรักของพระเจ้า ให้คุณประกาศความรักของพระองค์ออกไปว่าพระองค์ทรงรักเขามากแค่ไหน วันนี้เป็นวันที่สำคัญสำหรับเขามากแค่ไหนในพระคุณของพระเจ้านะคะ ขอพระเจ้าเสริมกำลังพี่น้อง พระเจ้าอวยพรค่ะ หากคุณผู้ฟังที่กำลังใช้พระวจนะแห่งความจริง ยังไม่เคยอธิษฐานต้อนรับพระเยซู และมีความปรารถนา ในวันนี้เราขอเชิญให้คุณรับองค์พระเยซูคริสต์เป็นพระเจ้าในชีวิตของคุณ โดยอธิษฐานตามข้อความนี้นะคะ ข้าพเจ้าเชื่อว่า พระองค์ทรงเป็นพระเจ้า ทรงตายบนกางเขน เพื่อชำระบาปของข้าพเจ้าทั้งหมด และทรงฟื้นคืนพระชน และเป็นอยู่วันนี้ ข้าพเจ้ารับด้วยปากของข้าพเจ้าว่า พระเยซูทรงเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้า และเชื่อในจิตใจของข้าพเจ้าว่า พระเจ้าได้ทรงชุบพระองค์ ขึ้นมาจากความตาย ข้าพเจ้าจะรอด ขอพระเยซู เข้ามาเป็นพระเจ้า ในชีวิตของข้าพเจ้า และข้าพเจ้า จะติดตามพระองค์ตลอดไป ในพระนามพระเยซู อาเมน ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ตอนนี้คุณเป็นลูกของพระเจ้าแล้ว หากวันนี้คุณได้รับความรอดแล้ว เราขอหนุนใจให้คุณ inbox เข้ามาในเพจพระวจนะแห่งความจริง พร้อมชื่อ ID Line หรือ Facebook เพื่อเราจะได้จัดส่งไฟล์ PAF พระวจนะแห่งความจริงให้คุณ เพื่อคุณจะสามารถรับอาหารฝ่ายจิตวิญญาณได้อย่างเต็มที่ เพื่อการเจริญเติบโตในฐานะคนที่ถูกสร้างใหม่ในพระคริสต์